อันนี้เราจะกิน ราดหน้า ใส่ซอสพริก ร้านลุงตี เตรียมมาแล้ว อันนี้คือผัดเส้นกับไข่ก่อนนะ ไม่รู้ว่าลุงก็ผัดอะไรควันท่วมเลยอะ แต่หอม นี่โหหอมเว้ย เส้นกล้วยแห้งๆเลยเนี่ย เส้นคั่วไข่แห้งๆเลยลุง ทำทีละชามนะอย่างเงี้ย นะครับรอ เดี๋ยวรอน้ำราดหน้าที่ใส่ซอสพริก หั่นสดๆทุกครั้งครับนี่ครับ ของทะเลต้องอยู่ในครัวแก ทำสดๆทุกครั้งเลยแกจะไม่เตรียมไว้นะแกหั่นทุกครั้งเลย ลุงก็จะเตรียมแบบนี้ทุกครั้ง ลุงจะไม่หั่นไว้เลยเนาะลุงจะเตรียมทุกครั้งเลยเนาะ หมึกแกสดแล้วดูดิ เลย
ต้องมาล้างเองอะ
อ๋อต้องมาล้างก่อนเนาะ ครับเอาแล้วสูตรซอสพริก นี่ครับจากลงไปนะครับโอ้โห หอมหอม ผัดหอมหอมอย่างนี้เลยครับ ครับราดหน้า ใส่ซอสพริกนะครับ
ผักพอไหมผักก็เนี่ย
พอแล้ว นี่ครับเราใส่ซอสพริกลงน้ำลงไปกับเลยซอสพริก ฉาลงไปอย่างนี้ครับ โอ้โห ตีแป้งกันสดๆเลยครับนี่ นี่ คนให้เหนียว เนี่ย
ชอบคนไม่เล่าอันไหนก็มาเก็บ คนก็
เอาขนาดนี้ก็ได้ลุงข้นขนาดนี้พอแล้ว นะครับ โอ้โห
อ่า
นะ เรื่องใหญ่แล้วครับหิวเลย เสร็จแล้วมา แป๊บนึงโอเคมาเสิร์ฟเลย ไปแล้ว ราดหน้าซอสพริกลุงตี๋ กินเลย นี่ครับ เคยกินเปล่า นี่ราดหน้าเลยซอสพริกร้านลุงตี๋ <laughs> นี่ครับ ดูครับมาเดี๋ยวเราจะกินกันนะนี่ครับร้านลุงตี๋บขส.บางคล้านี่ครับ กินกันนะ เอาแล้วนี่ครับ ไม่เป็นไร นี่ครับ ผู้ชม ราดหน้าใส่ซอสพริกร้านลุงตี๋ นี่ นี่ครับนี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่ ลองชิมนะคุณผู้ชม ลองชิมนี่ ครับซอสพริกซอสพริก โอ้โหครับ น้ำซุปร้อนๆราดหน้าครับน้ำเช้า โว้วมันจะไม่หวานมาก มันจะมีเปรี้ยวเผ็ดตัดนะ เอาเรื่อง ครับ นี่ โอ้โห อร่อยให้ดู ราดหน้าใส่ซอสพริกคุณผู้ชม ร้านลุงตี๋บางค้านะไม่มีใครทำและไม่มีทำเหมือนใครนะครับ นี่ครับสูตรเด็ดๆเลยอย่างนี้นะครับ มันจะไม่หวานไงคือมันจะ เขาว่าทำหวานก็จริงแต่ว่าหวานนิดนึงก็จริงแต่ว่าตัดเปรี้ยวด้วยซอสพริก โอเคนะกินด้วยกันนะครับฝากลุงร้านลุงตี๋ด้วยครับตำนานบางค้านะ60 ปีแน่นอนครับนี่ร้านนี้อยู่ในบขส.ตั้งแต่รุ่นพี่แกบอกงี้ อ่ะกินนะครับ มากินกัน นี่ครับ อร่อยว่ะมันหอมมันคั่วกระทะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับผมฝากร้านลุงตี๋แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคนที่เคย กินร้านลุงตี๋ลองช่วยกันคอมเมนต์ดูนะว่าเมนูอะไรแกอร่อยอีกเดี๋ยวเราจะได้มาสั่งกินแต่วันนี้จัดราดหน้า ซอสพริกไปแล้วครับก็ ฝากด้วยนะครับยังไงช่วยคอมเมนต์แนะนำเมนูกันมาครับโอเคครับสวัสดีครับ